สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เรามาดูกันนะคะว่าพระพุทธศาสนาจะเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยยังไงบ้าง คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธโดยมีการเผยแผ่เข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระพุทธศาสนาจึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจขัดเกลาพฤติกรรมและอุปนิสัยในทางที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนในสังคมเช่น มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเมตตากรุณานอกจากนี้พระพุทธศาสนายังมีอิทธิพลต่อขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรมต่างๆซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เรามาดูอันแรกกันนะคะอิทธิพลของพระพุทธศาสนาต่อศิลปะแขนงต่างๆว่าจะมีอะไรบ้าง รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ รูปพระอุโบสถ รูปที่สองรูปอะไรคะ เจดีย์รูปที่สามพระพุทธรูปทุกคนเคยเห็นใช่ไหมคะทั้งสามรูปนี้ ต่อไปอิทธิพลของพระพุทธศาสนาต่อประเพณีในภาคต่างๆรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ การแห่เทียนเข้าพรรษา รูปที่สอง มีพระ และก็มีคนเอาของใส่บาตรเขาเรียกว่าอะไรคะ การทำบุญตักบาตรรูปที่สามนะคะเด็กๆคงเคยไปเวียนเทียนกันใช่ไหมคะเรียกว่าการเวียนเทียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป พระพุทธศาสนามีส่วนช่วยขัดเกลาจิตใจและอุปนิสัยของคนไทย รูปแรกเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรคะเป็นการปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำใช่ไหมคะเขาเรียกว่า มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ต่อไปรูปต่อไปนะคะ เป็นการกวาดขยะ ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเป็นการหมั่นทำความดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยงาน พ่อแม่ที่บ้านก็เป็นความดีแล้วช่วยคุณครูอะไรแบบนี้ค่ะเป็นความดีหมดเลย ไปรูปที่สามอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือ รู้จัก เคารพครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่โดยการยกมือไหว้นะคะและมีคำพูดที่สุภาพแทรกเข้ามาด้วยนะคะอย่าใช้ คำที่ไม่สุภาพนะคะจะดูเป็นเด็กไม่น่ารักนะคะ ครูเชื่อว่า ทุกอย่างที่ครูกล่าวมานักเรียนสามารถปฏิบัติได้ทุกคนนะคะ เพราะ พระพุทธศาสนาเป็นส่วนที่ขัดเกลาจิตใจของทุกคน ให้เป็นคนดี นะคะ ทีนี้หลังจากที่ครู สอนเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไปแล้ว ครูก็จะให้นักเรียน ทำงาน1ชิ้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนค่ะ ในหน้าที่ 9 ตรงกิจกรรมที่ 2 นะคะ นักเรียนอ่านข้อความแล้วก็แสดงความคิดเห็นจากเรื่อง แล้วก็ มาดูในหน้าที่ 10 นะคะ จะมีคำถามอยู่ 3 ข้อ ข้อแรก พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อน้อยและคนในชุมชนอย่างไรก็คือจากในเรื่องนะคะ ต่อไปข้อ 2 ขีด เครื่องหมายถูกลงในภาพที่เป็นผลจากการนับถือพระพุทธศาสนา ทุกคน ทำได้อยู่แล้วเพราะครูสอนไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 3 หากมีคำกล่าวว่าพระพุทธศาสนาคือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชุมชน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ ให้ติ๊กในข้อที่เห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย ถ้าเห็นด้วยก็ให้บอกเหตุผล ถ้าไม่เห็นด้วยก็ให้บอกเหตุผลเช่นกันนะคะ และสิ่งที่ครูสอนไปนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เห็นชัดๆเลยก็คืออะไรคะ การรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน การช่วยเหลือผู้อื่น ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ ทำอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งงานมาทางไลน์ส่วนตัวของครูขวัญได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ